ที่รู้ว่าถูกงัดเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นวันที่ 11 เป็นวันหลังจากงานกฐินแล้ว หลังจากทอดกฐิน ก็จะนำเงินที่ได้จากงานกฐินขึ้นไปเก็บ ในตู้เซฟ มันอยู่ด้านบน ตู้เซฟมันอยู่ด้านบนในห้องหลวงพ่ออดีตเจ้าวาด
แต่ถึงได้รู้รายละเอียด
ถึงได้สังเกตเขามีคนสังเกตเพราะการเงินผมขึ้นไปก่อน แล้วผมมาอยู่บนศาลาตามขึ้นไปทีหลัง
ครับผม
ก็เลยรู้ว่ามันกระจกแล้วก็มันผิดปกติอ่ะของมันระเนพระมันโค่นระเนระนาดใช่ปกติมันเรียบร้อยแล้วห้องกระจกห้องนี้หลวงพ่อกอท่านได้เก็บของไว้ไม่เคยมีใครเข้าไปแตะต้อง
คือ ผิดสังเกตที่เราเคย เห็นอยู่
เพราะว่ามันอยู่อย่างนั้นอย่างนั้น ทำมันเป็นกระจกมันมีชิดแต่ไม่ได้มีเหล็กดัดอะไร
ผิดสังเกตก็คือไปเห็นพระล้มระเนระนาด
คือกระจก มันหลุดเลยกระจกหลุดเลยล่ะ
อ๋อกระจกราง
กระจกมันหลุดออกจาก เปาะใบนั่นมันนะจากนั่นมันที่ใส่
แล้วพอทราบรายละเอียดมันหายไปกี่องค์
รายละเอียดน่ะหายกี่องค์ไม่ทราบได้ แต่ว่าที่จำได้องค์หนึ่งชัดเจนเลยคือพระปางทรมานกาย น่าจะเป็นเนื้อโลหะลงรักปิดทอง แต่ว่าทองเริ่มหลุดจะดำๆแล้ว อันนี้คือเป็นพระปิดตาของทาง
ครับ
เข้าจากด้านนี้นะครับ ด้านนี้
อ๋อ
เดินเลาะมาแล้วมาเข้า
อ๋อเข้าด้านนั้นใช่ไหมด้านนี้เป็นห้องน้ำป่ะ
ใช่ครับแต่ไม่เคยเปิดใช้
เออเออ อ๋อ
แล้วก็เข้าด้านในขึ้นกำแพงฝั่งนี้แล้วเอื้อมขึ้นไปนู่น
อ๋อ เออ